สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาไทย เป็นอย่างไรบ้างคะเมื่อวานเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสระเปลี่ยนรูปนะคะ ก็คือการใช้สระอะแบบมีตัวสะกด เด็กๆจำวิธีการเขียนได้หรือยังคะ
สระเปลี่ยนรูป สระอะ พยัญชนะต้นประสมด้วยสระอะ กออะ กะ เมื่อมีตัวสะกด กออะ ดอ กัด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ กออะ ดอ กัด พยัญชนะต้นประสมด้วยสระอะ เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ ฟอ อะ นอ ฟัน
เด็กๆจำวิธีการเขียนได้หรือยังคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะได้ทุกคนแล้วเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนสระเปลี่ยนรูปอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้สระเอะนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะเรียนนั้นเด็กๆไปชมเพลงที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนก่อนค่ะ
เอนั้นเดินอยู่หน้าพลันอาที่ตามหลังนั้นมันก็คือสระเอะ สระเอนั้นเดินอยู่หน้ากอเจ้าตัวอะหลังกอก็คือคำว่าเกะ โอโหโอโหโอโหเฮ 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 คำที่ว่าเด็กเล็กนั้นจงมาฟังเสียงกันก็ยังมีสระเอะ อีกทั้งคำว่าเป็ดและเป็นทั้งคำเผ็ดและเย็นนั้นก็มีสระเอะ โอโหโอโหโอโหเฮ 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 เอนั้นเดินอยู่หน้าพลันอาที่ตามหลังนั้นมันก็คือสระเอะ สระเอนั้นเดินอยู่หน้าตอเจ้าตัวอะหลังตอก็คือคำว่าเตะ โอโหโอโหโอโหเฮ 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 คำที่ว่าเด็กเล็กนั้นจงมาฟังเสียงกันก็ยังมีสระเอะ อีกทั้งคำว่าเป็ดและเป็นทั้งคำเผ็ดและเย็นนั่นก็มีสระเอะ โอโหโอโหโอโหเฮ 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 โอโหโอโหโอโหเฮ
สระเอะ สวัสดีครับน้องๆคนเก่ง ลองบอกสิครับว่าสระที่เห็นอยู่คือสระอะไร และสระที่ได้เห็นไปนั้นคือสระเอะครับ คนเก่งลองบอกสิครับว่าสระเอะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว เก่งมากครับ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น แล้วตำแหน่งของสระเอะล่ะ อยู่ตรงไหนกันนะ ตำแหน่งของสระเอะนั้นจะเขียนสระเอไว้หน้าพยัญชนะต้น และเขียนสระอะไว้หลังพยัญชนะต้น เรามาดูตัวอย่างคำกันนะครับ เช่น เตะ เละ แต่ถ้าหากมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้แล้วเขียนไว้บนพยัญชนะต้น จากนั้นจึงเขียนตัวสะกดตามหลัง เพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างคำกันนะครับ เช่น เห็ด เป็ด เข็ม เด็ก เล็บ เต็ม เจ็บ เก็บ เย็น เร็ว เค็ม เหม็น เจ็ด สระเอะเป็นสระเสียงสั้น ตำแหน่งของสระเอะจะเขียนสระเอหน้าพยัญชนะต้น และเขียนสระอะไว้หลังพยัญชนะต้น หากมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ แล้วเขียนไว้บนพยัญชนะต้น จากนั้นจึงเขียนตัวสะกดตามหลัง เช่น เตะ เป็ด เข็ม รู้จักกับสระเอะแล้ว น้องๆ คนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ฝึกอ่านคำสระเอะมีตัวสะกดแล้วอ่านตามนะคะ ตอเอะงอเต็ง กอเอะงอเก็ง อเอะงอเอ็ง ลอเอะงอเล็ง ซอเอะงอเซ็ง ปอเอะนอเป็น อเอะนอเอ็น ตอเอะนอเต็น หอเอะนอเห็น ซอเอะนอเซ็น ยอเอะนอเย็น ทอเอะนอเทน ปอเอะดอเป็ด ดอเอะดอเด็ด อเอะดอเอ็ด หอเอะดอเห็ด ขอเอะดอเข็ด มอเอะดอเม็ด ทอเอะดอเท็ด ตอเอะมอเต็ม อเอะมอเอ็ม ขอเอะมอเข็ม คอเอะมอเค็ม ลอเอะมอเล็ม ดอเอะกอเด็ก ลอเอะกอเล็ก
นักเรียนฝึกอ่านคำแล้วนะคะ ลองไปทำแบบทดสอบของคุณครูหน่อยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อ ข้อแรก ข้อที่ 1 สระในข้อใดคือสระเอะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย นักเรียนคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ ทายถูกไหมคะ เฉลย ข้อกอไก่ค่ะ สระเอะ มีเอกับอะใช่ไหมคะ หน้าตาสระเอะ ต่อไปข้อที่2นะคะ คำในข้อใดนำมาเติมในช่องว่างแล้วได้ใจความ คำที่กำหนดนะคะ คือคำว่าดอก นักเรียนคิดว่าดอกอะไรคะ กอไก่เข็ม ขอไข่เป็ด คอควายเห็บ ตอบได้ยังคะ เฉลย ข้อที่ถูกต้องคือ กอไก่ค่ะ
ได้คำตอบหรือยัง
ดอกเข็ม เป็นชื่อของดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ข้อที่3 เด็กๆดูรูปภาพนะคะ วันนี้คำถามข้อนี้จะให้ทายจากภาพนะคะ ให้ใช้รูปภาพแทนพยัญชนะนะคะ ประโยคนี้น่าจะเป็นประโยค ว่าอะไร เฉลยนะคะ ประโยคนี้ก็คือ ข้อคอควายค่ะ ป้าตัดเล็บ เป็นยังไงบ้างคะ ทายถูกกันบ้างไหมคะ นักเรียน ต่อไปเรามาสรุปการใช้สระเอกกันอีกครั้งนะคะ
สระเอะ พยัญชนะต้นประสมด้วยสระเอะ ปอ เอะ เปะ เมื่อมีตัวสะกด ปอ เอะ ดอ เป็ด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ ปอ เอะ ดอ เป็ด พยัญชนะต้นประสมด้วยสระเอะ ดอ เอะ เดะ เมื่อมีตัวสะกด ดอ เอะ กอ เด็ก สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ ดอ เอะ กอ เด็ก มาทบทวนกันอีกครั้งนะจ๊ะ จอ เอะ บอ เจ็บ หอ เอะ นอ เห็น ตอ เอะ มอ เต็ม กอ เอะ บอ เก็บ
เป็นอย่างไรบ้างคะเมื่อชมคลิปความรู้ไปแล้วนะคะกับการฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอะแบบมีตัวสะกด
จอเอะ ดอเจ็บ
นักเรียนเข้าใจหรือยังคะ การเขียนคำ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เปิดที่หน้า 3 ก่อนทำแบบฝึกนะคะ อ่านคำอธิบายก่อนนะคะลูก เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สระเอะนะคะ แบบฝึกของคุณครูมี 3 ตอน ตอนแรกนะคะ เขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ ตอนที่ 2 เติมคำที่ประสมด้วยสระเอะ ตอนนี้เด็กๆจะได้คิดคำแล้วล่ะ จะสนุกแล้วนะคะ คิดคำดูนะคะว่าคำที่ประสมด้วยสระเอะมีคำว่าอะไรบ้าง มาเติมลงในช่องคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ตอนที่ 3 เป็นรูปภาพ ให้เขียนคำเติมลงใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ เมื่อนักเรียนเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ
เอนั้นเดินอยู่หน้าพลันอาที่ตามหลังนั้นมันก็คือสระเอะ สระเอนั้นเดินอยู่หน้ากอเจ้าตัวอะหลังกอก็คือคำว่าเกะ โอโหโอโหโอโหเฮ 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 คำที่ว่าเด็กเล็กนั้นจงมาฟังเสียงกันก็ยังมีสระเอะ อีกทั้งคำว่าเป็ดและเป็นทั้งคำเผ็ดและเย็นนั่นก็มีสระเอะ โอโหโอโหโอโหเฮ โอโห โอโฮโอโฮเฮ โอโฮโอโฮโอโฮเฮ โอโฮโอโฮโอโฮเฮ เอนั้นเดินอยู่หน้าพลัน อะที่ตามหลังนั้นมันก็คือสระเอะ สระเอนั้นเดินอยู่หน้าตอ เจ้าตัวอะหลังตอก็คือคำว่าเตะ โอโฮโอโฮโอโฮเฮ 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 คำที่ว่าเด็กเล็กนั้นจงมาฟังเสียงกันก็ยังมีสระเอะ อีกทั้งคำว่าเป็ดและเป็น ทั้งคำเผ็ดและเย็นนั้นก็มีสระเอะ โอโฮโอโฮโอโฮเฮ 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 โอโฮโอโฮโอโฮเฮ